คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผม WeekyChillyB วันนี้จะไปเล่นเกมอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นก็ อยู่ที่เว็บ อันไหนเลยครับ ก็เป็นเว็บที่เล่นอยู่ประจำนะครับ เล่นได้ก็ถอนได้จริงแค่ขอให้เล่นได้ก็พอ <laughs> ใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ตามมาเล่นด้วยกันได้นะ วันนี้จะไปHabanero แล้วก็ใครสนใจอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามทั้งหมดจะดีมากเลย ขอบคุณมากๆเลย โอเค วันนี้ก็จะ ไปเกมนี้ดีกว่าไปค่ายทหารอีสาวบูมบูมนี่ ก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลย ก็อยู่กันที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมบอมบอมบูดิเย่ ก็ จะเป็นยังไงวันนี้ก็เดี๋ยว ลองดูก่อนสักที 2-3 ที 10 ที 60 ที ไป รู้เรื่อง คือทุนขนาดนี้ก็เล่นที่ bet 10 กว่าได้เลยนะ เพราะว่ามันได้หลายรอบอยู่ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ safe safe ก็ ลงเป็น bet ต่ำๆได้ ไปกิน bet ต่ำๆได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลูกนึง รถถัง สวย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  เริ่มดี เริ่มดี เริ่มดีละ เริ่มดีละ เจ็ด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  เจ็ด เป็นเกมที่ ถ้าไม่มาก็ไม่มาจริงๆ ฟรีนี่คือแบบโอ้โหมาแบบกวนส้นตีนตลอด คือแบบชอบมา2ตัวแล้วแบบ อยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนจะยึกจะยิกจะยัก ไม่รู้จะอะไรนักหนา ไม่มาก็คือไม่มา ก็ไม่ต้องมาเลย จะมายิกมายักอยู่ แล้วไอ้ระเบิดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ จะมาทีนึงเนี่ย แทบกราบ แต่เวลามันมานะ บอกเลยว่าขี้แตกขี้แตน เบ็ด12ไม่ค่อยจะมีเสียงเท่าไหร่ลองเปลี่ยนเบ็ดดูเห็นเงียบๆ ถ้ามันเงียบๆมากเกินก็เปลี่ยนดูนะ ระเบิด2ลูกติด โอ้โหแม่ง อุตส่าห์2ลูกติดแต่ยังดันมี scatter มาขวางนะ มาสักทีเหอะ มาเหอะ สวย ยังดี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  ยังดีที่มีระเบิดมาอยู่โอ้2ลูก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  โอ้โหต้อง2ลูกทำไมไม่ติดตรงกลางวะ ให้ตายดี ไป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 มาแล้วมาแล้ว ได้ตัวแพงหน่อย ได้ตัวแพงหน่อย25เลย ระเบิดมาที ระเบิดมาที scatter ไม่มา เอาระเบิด ขอระเบิดเสือกมาฟรี ขอระเบิดเสือกมาฟรีนะนั่นก็ขอ ระเบิดในฟรีแล้วกัน มา bet 25ด้วย แต่ว่าเกมฟรีเกมนี้นี่ ต้อง เดินทางไป9วัดก่อนแล้วก็ มากดละ ยากจริงๆเกมนี้เฮ้ยมาดิไม่มา นักบินไม่ทำงานอีกแล้วเมื่อกี้ ยังไงดอกนี้ดอกนี้ยังไง ยังได้อยู่255เลยนะโอ้โหนี่ bet 25นะ เข้า bet 25นี่คือแบบ รถถังรถถัง ได้รถถัง ก็200กว่าอยู่ดี โอเค แล้วพอตอนระเบิดมาแล้วเครื่องบินไม่มานี่ประจำเลย เฮ้ย ก็ไม่เกลือก็ดีแล้วนะแต่ว่าปกติบางทีก็แบบ นักบินไม่มาเลยอ่ะคือแบบอะไรไม่รู้ลางานหรือว่าไงไม่รู้ มาแบบรอบสุดท้ายทีเดียวอะไรอย่างงี้ มันก็เกินไปแบบนั้นอ่ะ โอเค โอ้ยังมาอยู่ก็ขอได้รถถังแล้วกัน ก็ยังได้รถถังอยู่ ก็ตัวแพงหน่อย ก็ถือว่าไม่ ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ <laughs> bet 25ได้800ต้องหลักพันแล้วที่จริงอ่ะ มันโตแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ ไปลอง bet 25อยู่ต่อสักนิดเผื่อมันอาจจะอยากแก้มือ เผื่ออยากจะแก้มือ ก็แก้มาเลย เออ เออ ระเบิดมาอยู่สวยแต่ไม่มีตัวแพงนะ อยากได้ระเบิดแบบเมื่อกี้ในฟรีอะ โอ้โห ระเบิดขอแบบเยอะๆหน่อยดี เอ้ย ฟรีไม่มาก็ไม่ต้องมาเอาระเบิดก็ได้เร็วสักนิด อย่างเงียบดี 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 เมื่อกี้มาอยู่ เมื่อกี้ก็มาอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่นะ เริ่มเงียบแล้วนะ กลัวรถเบ็ดแล้วแม่งไปติดเบ็ดต่ำ เหมือนจะมาอีกแล้วดูเหมือนจะมาอีกแล้วฟรีสปิน เหมือนจะมาอีกแล้วนะ เหมือนจะมาอีกแล้วแต่ก็เงียบ ระเบิด2ลูกนี้อู้เต็มแถว โอ้ยอยู่ห่างขนาดนี้มันเสือกติดกันไปสู้ใกล้ๆกันมันเสือกไม่ติด เท่าไหร่ไหลไป ไหลไปถึงไม่ 2,000 ไม่ถึงว่ะ 1,400 ว่ะ 1,400 โอเค โอเคหน่อยแบบเนี้ย โอ้โหผมไม่รุนแรงเลยอะไรระเบิดทู่แล้วเหรอ เฮ้ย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 อย่าดิ ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้อย่ามาลงอย่ามาหลุดนะไม่เอานะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหระเบิด3ลูก โอ้โหตกแพงเลย โอ้แต่ว่าวายไม่ติดกันอ่ะเสียดาย ได้น้อยเลยอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้วายติดกันเลยนะ ทองแต่เต็มในนี้มันไม่ได้วายเต็มแต่ว่ามันได้ตัวแพงก็ยังดี โอ้โหก็ยังดีอ่ะ โอ้ดูดีแป๊บเดียวเท่าไหร่แล้ว 2,800 แล้ว เอาหน่อยสักนิดอีกสักนิด ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวย ยังได้อยู่มันไม่กี่นาทีเอง ต้องมาอีกดิ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะตอนนี้เพราะว่า มีทุนละ ก็รอ เกลียดจริงๆเลยดอกนี้ ขยับไปสักช่องหนึ่งให้กูก็ไม่ได้ มาอีกสักฟรีมาขอโชว์ในฟรีมันแบบโหดๆหน่อย มาในฟรีโหดๆหน่อย เริ่มแล้วนะเริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้วนะ อย่านะ ใจต้องสู้นะแต่ว่า เรามาเพื่อเอาระเบิดเต็มๆหน่อยต้องเต็มๆอย่างนี้ ตัวถูก เออสิ เริ่มทู่แล้วนะระเบิดเริ่มไม่ทำงานแล้วนะ ไล่ใช่ไหม ไม่มากูไปจริงนะ ไม่มากูไปนะเอาดิ ก็จะไม่ให้ต่ำไปกว่า 2,000 แล้วกันเนาะ ให้โอกาสมึงอีก500 ให้โอกาสอีก500เว้ย เหลือ400แล้วนะ เหลือ400แล้วนะเหลือ300แล้วนะ มาหน่อย อย่ายื้ออย่ามายื้ออยู่ ให้โอกาสแค่400มาเร็ว จะมาก็มาไม่ต้องลีลา เฮ้ยเริ่มเงียบอ่ะเฮ้ย โอ้ โหระเบิดทู่ไม่พอเงียบกิ๊บเลย โอ้โหเงียบ โอ้โหนี่ เฮ้ย ก็ไม่มา มาดิ มาเร็ว อีกนิดนึง โอ้โหระเบิดอีกขยับไปกูสักช่องก็ไม่ได้ ระเบิดยังดีอยู่นะยังใช้งานได้อยู่ขอให้มาก็พอ โอ้ย scatter ประจำอะชอบมาอย่างเงี้ยชอบยื้อเนี่ย ชอบยื้อว่ะเฮ้ย โอ้โห กลัวใช่ไหมเนี่ยให้ขนาดนี้โอ้ระเบิด3ลูก โอ้ดอกนี้เท่าไหร่ โอ้ระเบิด3ลูก โอ้โห เท่าไหร่ต้องเป็นพันแน่นอนนะ น่าจะ1,100พอดีว่ะ1,100พอดีว่ะ ยื้อนะเนี่ยยื้อนะเราอะ ยื้อนะเราอะ อยากให้อยู่ต่อใช่ไหมล่ะรักกันจริงอย่างเงี้ยแสดงว่า ก็ สวยนี้ระเบิดดีนี่ วันนี้ระเบิดดีจังเลยอ่ะ ระเบิดดีจริงๆ แสดงว่าเพิ่งไปถอยมาใหม่แน่นอนเลย ใช่ไหมไอกองทัพนี้เพิ่งไปถอยระเบิดมาใหม่อะ ระเบิดมาก็ถี่อยู่ มาถี่ไม่พอก็บางลูกก็ได้ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะมันผมให้ผ่านครับ โอเค3ผ่าน เร็ว อีกสักนิดนึง ขอสักหนึ่งฟรีก็พอ โอ้โหระเบิดดีจริงๆเลย ระเบิดดีจริงๆขยับสักช่องก็ไม่ได้หรอวะ ระเบิดดี โอ้ยาโอ้ย โอ้มันต้องมานี่มันต้องมาแน่นอนเลย scatter เข้าโอ้โหระเบิด2ลูกติดเลย โอ้โหอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่า โอ้โหอย่างนี้มัน ได้ก็ได้ก็โอเค แต่ว่าน้อยจัง500ในฟรีไม่เห็นมาอย่างนี้มั้งเลย ก็ไม่มาแล้วฟรีเนี่ย ไม่มาก็ไม่ต้องยื้อ กูได้เลิก เงียบนะ เริ่มเงียบแล้วนะ เริ่มแล้วนะ เออ เออ เงียบ จะเอาคืนเหรอ จะเอาคืนใช่ปะล่ะ โอ้โห ระเบิดยังดี ระเบิดยังดี โอ้โห scatter ไม่มาจริงๆว่ะ ไม่เข้าฟรีเลย ดูดิเข้าแต่ระเบิด โอ้โห อีกแล้ว ระเบิดดีนะเนี่ย คือไม่เคยได้ใช้ใช่ปะ เหมือนไม่เคยได้ใช้อ่ะ เหมือนรีบอ่ะ เฮ้ย ระเบิดดีว่ะ แบบนี้ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้นะ เอาแต่ระเบิดก็ได้นะ ถ้ามันมาดีขนาดนี้ บางทีเข้าฟรีก็ไม่ได้อะไรเลย เกมนี้ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ โอเค ไม่มาแล้วแหละ ว่าฟรีอ่ะ โอ้โห ระเบิดอีกแล้ว ขอหนักๆหน่อย โอ้โห ดูยัง ยื้อเนี่ย ยื้อยังเนี่ยอย่างเงี้ย คือไม่เข้าอยู่แล้วฟรีอ่ะ ไม่ต้องมาหลอกล่อกูหรอก กำไรแล้วกูอ่ะ ไม่มา ไม่มาอยู่แล้ว เอาปล่อยเลย ปล่อยเลย ไม่มา เฮ้ยดูดิ ไม่มาอยู่แล้ว ของมันจะไม่มา เห็นไหม บอกแล้ว ไม่มา ไปทั้งนั้น ไม่มากูไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบเท่านี้แล้วกันนะ เพราะยังไงมันก็ไม่มาแล้วฟรีอ่ะ มันโม้ละ ก็กำไรเน้นๆแล้วเนาะ ยังไงก็มีสตินะครับ แล้วก็ชิ่งให้ทันดีกว่านะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ